เอ็ม ดิสทริค จับมือพันธมิตรสร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ LOVE PRIDE PARADE BANGKOK 2025 ส่งท้ายเดือนแห่งความภาคภูมิใจ ด้วยขบวนพาเหรดยาวที่สุดในเอเชีย เอ็ม ดิสทริค และเดอะมอลล์ กรุ๊ป ร่วมกับพันธมิตรสร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่ ส่งท้ายเดือนแห่งความภาคภูมิใจกับ LOVE PRIDE PARADE BANGKOK 2025 ขบวนพาเหรดสีรุ้งสุดตระการตา สุดอลังการและยาวที่สุดในเอเชีย ตอกย้ำภาพลักษณ์ LGBTQIA+ Friendly Destination ของประเทศไทย พร้อมโชว์ศักยภาพกรุงเทพมหานคร สู่การเป็นเจ้าภาพการจัดงาน World Pride 2030
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นที่ได้มาร่วมงานวันนี้ ก็ได้มาร่วมงานปีที่แล้วด้วย แล้วมันเป็นอะไรที่แบบสนุกมาก แดดออกทุกคน have fun แล้วก็หวังว่าวันนี้ฝนมันจะไม่มาแล้วก็แดดจะออก แล้วก็ทุกคนจะมา enjoy ด้วยกันค่ะ วันนี้มาในธีมของร่างทองค่ะ
ร่างทอง เออ ยังไงคะ
ก็ทุกคนมี body ของตัวเองที่ควรที่จะ proud ในสิ่งที่เขาเป็น แล้วก็ขอให้เราเป็นที่หนึ่งในใจของตัวเองค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็คือร่างทองของแท้
ขอบคุณค่ะ ก็ฟิตขึ้นทุกวันเพื่อให้ตัวเองค่ะ ให้ดูดีให้สุขภาพแข็งแรงใช่ค่ะ ดูแลตัวเองค่ะ Pride สำหรับแอนนะคะ แปลว่าการที่เรามั่นใจในตัวเอง proud ในสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เราให้คนอื่น แล้วก็ qualities ที่เรามี values ที่เรามี แล้วก็ purpose ที่เรามีเพื่อตัวเอง เพื่อที่จะสร้างความสุขให้ตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างค่ะแอนคิดว่าความกล้าที่แอนมีคือกล้าที่จะออกนอกกรอบหรือว่ากล้าที่จะตามใจตัวเองบ้าง It's okay to follow your heart and หลายคนอาจจะไม่ได้happy กับสิ่งที่เราทำแต่ว่าอย่างน้อยขอให้เรา happy กับตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะแสดงมันออกมาเพื่อที่จะให้คนอื่นเห็นศักยภาพของตัวเอง แล้วก็สร้างความ proud ให้คนอื่นด้วยค่ะ จริงๆสำหรับแอนนะคะ LGBT ไม่ควรที่จะ celebrate แค่เดือนเดียว เราควรที่จะ celebrate ทุกวัน เพราะว่าเราอยู่เคียงข้าง คน LGBT ทุกวันซึ่งไม่ได้อยากจะ break it apart ว่าเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มเพราะว่าเราคือมนุษย์ด้วยกัน เราควรที่จะส่งความรักความ support แล้วก็ความ pride ให้ทุกคนตลอดเวลา แล้วก็สร้างความรักแล้วก็ความสงบด้วยกันและกันค่ะอยากบอกว่าขอให้วันนี้เป็นวันที่เรากล้าแสดงออกมา กล้าที่จะเป็นตัวเอง กล้าที่จะออกนอกกรอบ เพราะว่าในที่สุดเราไม่ควรที่จะทำอะไรให้คนอื่น happy เราควรที่จะทำให้ตัวเอง happy ก่อน แล้วตอนที่เราสร้างความสุขให้ตัวเอง ตรงนั้นแหละเราจะมีความสุขกับชีวิตตัวเองค่ะ
แน่นอนค่ะเป็นงานที่ทรงพลังมากๆค่ะ ก็บ่งบอกถึงสิทธิเสรีที่เท่าเทียมกัน ทุกคนนะคะมีสิทธิเท่าเทียมกัน ไม่ควรถูกเลือกปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของการที่ สร้างความภาคภูมิใจให้บุคคลทุกคนนะคะ ให้มีความภาคภูมิใจในตนเองมากๆ ในสิ่งที่ตัวเองเป็นค่ะ
เป็น สายรุ้งเลยค่ะ
สายรุ้งของธง
เพราะว่าแต่ละคนก็จะเป็นสีแต่ละโทนกันไป
ใช่
ของเราจะเป็นเหลืองทอง ของพี่บีจะเป็นแบบสายรุ้งเลย
สายรุ้งเลยใช่
แล้วก็น้องๆ คนอื่นก็จะตามสีค่ะ ใช่ค่ะ ช่องเราก็คือจัดเต็มมากๆ ปีนี้อยากจะเข้ามาร่วมขบวนกับทางเอ็มสเฟียนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็รวมไปถึงทุกขบวนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะ ทางช่องวันก็ตั้งใจมากเต็มที่มากๆสำหรับวันนี้ค่ะ
เฟิร์นว่ามันคือการที่เราภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นค่ะ ไม่ว่าเราจะเพศไหนยังไงก็ตามนะคะเฟิร์นว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกแล้วก็รักแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น
ก็จริงๆบินอยู่ในวงการนางงามมาก่อนเนาะเป็นวงการที่หลากหลาย แล้วก็เปิดกว้างมานานสำหรับบินบินบินคิดว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้น แต่แน่นอนว่าเราเปลี่ยนแปลงอดีตเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ไม่ได้เนาะว่ามันเริ่มมาจากเพศหญิงและเพศชาย แต่ว่าในยุคนี้แหละเป็นยุคที่ดีมากๆเลยค่ะ เปิดกว้างทุกด้าน ไม่ว่าจะเรื่องอินเทอร์เน็ตเทคโนโลยี รวมถึงเรื่องเพศด้วยบินว่าเพศไม่ควรเป็นข้อจำกัดในการทำอะไรแล้ว ทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องการแต่งงานการสมรสทุกอย่างที่พวกเราผลักดันอันนั้นคือสิ่งที่ถูกต้องและควรเป็นมาตั้งแต่แรก ตั้งแต่เริ่มกำเนิดโลกนี้ด้วยซ้ำแต่ไม่เป็นไรในเมื่อเราผลักดันให้มันมาถึงจุดนี้ได้แล้วบินก็เชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่เราได้เฉลิมฉลอง การเขาเรียกความเป็นตัวเอง ความเขาเรียกว่าอะไร break the boundary ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องเพศออกไปอะค่ะ วันนี้ก็ตั้งใจมาเฉลิมฉลอง
สำหรับผมผมคิดว่ามันก็ดูเป็นเรื่องปกติไปแล้วในยุคของผมอะที่แบบ เพศจะมีหลากหลาย แล้วก็เราไม่ควรที่จะ ตัดสินว่าเขา เป็นอย่างไรด้วยเพศสภาพของเขาหรือด้วยสิ่งที่เขาเป็น เพราะผมคิดว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นในแบบที่ทุกคนอยากที่จะเป็นนะครับ
ก็รู้สึกว่าก็ตอนนี้แบบว่าเป็นยุคของการแบบว่าความหลากหลายเนาะผมรู้สึกว่าก็เป็นอะไรที่ เปิดกว้างมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัวของผู้ชายเองหรืออะไรเองก็ยอมรับในสิ่งที่หลากหลากหลายแล้วก็ ความเท่าเทียมเท่ากัน
ก็จงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นค่ะ แล้วก็ถ้าเราภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วทุกๆคนก็จะช่วยส่งแรงผลักดันและพลังที่จะผลักดันเรื่องLGBTQI LGBTQIA+ นะคะค่ะ
ก็เป็นปีที่ 2 ที่ได้ร่วมงานก็ดีใจมากครับผมแล้วก็ดีใจที่วันนี้ อากาศ ไม่
เป็นใจอากาศเป็นใจ
<laughs> ใช่
ค่อนข้างจะไม่ค่อยร้อน
ใช่ก็หวังว่าจะไม่ฝนตกครับผม ใช่ครับผมใช่ผมไปด้วยครับผมใช่
ไปด้วยครับไปด้วยใช่ครับธีม
มันใน
ธีม
เรียกว่าธีม
ธีม
Pride เป็นตัวของตัวเอง
เป็นธีม unique เนาะแบบมีแต่ละคนก็มีสไตล์ของตัวเองนะไม่ได้จำกัดว่าเอ๊ะต้องไปทางไหนโดดเด่นไปทางไหนแต่ละคนก็จะมีในรูปแบบของตัวเองก็เป็น
Unique ครับผมใช่ครับ ใช่
อืม
unique style เดียว reference ก็มาจากนี่เลยครับความหลากหลายเลยครับว่าเอ้ยคุณเราไม่ได้จำกัดนะว่าธีมที่คุณใส่มามันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นแต่ว่าก็คือทุกคนสามารถมีสไตล์ของตัวเองก็ได้แบบชัดเจนโดยที่ว่าไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้ครับแต่ว่าสามารถไปด้วยกันได้
ครับ reference ก็เป็นสีแดงนะครับเป็นความมั่นใจครับผมให้ทุกคนได้กล้า
ไม่ลง
แสดงออกครับ
และเป็นคนหล่อครับผม ใช่ผมก็ชุดที่เราใส่เรามั่นใจแล้วก็เราคิดว่าเราดูดี
ก็ถ้าพี่เบิ้ลหล่อผมก็เท่ครับเป็นคนเท่ ก็เหมือนกับภายนอกเป็นคนเท่แต่จริงๆแล้วเป็นคนน่ารัก ก็คือแบบไม่ได้จำกัดว่า ต้องแบบเผยตัวตนหรือว่าเก็บตัวตนไว้ก็คือ เท่ข้างนอกแต่น่ารักข้างในก็ได้ก็คือแบบเป็นตัวของตัวเองก็พอครับก็ผมก่อนแล้วกันผมตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกเพราะปีที่แล้วไม่มีโอกาสได้มาก็คือดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานครับ
ครับผม
ครับของผมก็เป็นปีแรกเลยนะครับผมก็ค่อนข้างตื่นเต้นเหมือนกันนะ ใช่ก็ได้เห็นสีสันมากมายนะครับประมาณนี้
ก็ปีนี้เป็นปีที่2ปีที่แล้วมากับไบเบิลมาแล้วแล้วก็เห็นว่ารู้สึกว่าปีนี้ระบบการจัดการหรือว่าระเบียบทุกอย่างอะไรคือดีขึ้นมากๆเลยครับแล้วก็ทุกอย่างดูเป็นระบบแล้วก็ ดูแบบอลังการเพิ่มขึ้นกว่าเดิมกว่าปีที่แล้วเยอะมากน่าสนใจมาก
สำหรับผมมันคือเกี่ยวกับการ expression ครับผมก็คือเราเอาอะไรที่อยู่ข้างในอะเราอยากที่จะบอกมาข้างนอกแล้วก็บอกอย่างภาคภูมิใจครับผมก็มันเป็นการที่เป็นตัวของตัวเองนี่แหละแต่ว่าเป็นตัวของตัวเองที่แบบว่าเราสามารถที่จะ creative แล้วก็ express มันออกมาได้ผมว่าเป็นหลักความหลากหลายดีครับผมการที่เรามีแบบ diversity มันดีครับผมเราสามารถที่จะ รู้จักหรือว่าได้ interact กับคนที่มาจาก background หลายๆอันแล้วก็มันก็ทำให้แบบทุกอย่างก็อย่างเห็นชัดอะว่ามีสีสันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมเรื่องที่ดีมากครับผมว่ามันไม่ใช่เรื่องของผู้ชายหรือผู้หญิงหรือว่าเพศอะไรคือผมคิดว่าเรื่องของมนุษย์ว่าทุกคนเนี่ยควรที่จะเปิดใจกับ
เป็นเรื่องของทุกคน
สิ่งที่มนุษย์เป็นครับผมซึ่งมันก็เป็นจริงๆเพิ่งเราเห็นชัดอยู่แล้วว่าทุกคนมันมีคนที่อยู่ใน community นี้อยู่แล้วว่าเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของมนุษย์มากกว่า
อ๋อผมว่าเดี๋ยวนี้คือเขาสังคมเราเปิด ค่อนข้างจะเปิดรับมากขึ้นเยอะแล้วนะครับผมเห็นทุกคนก็ตอนนี้ก็สามารถมีเสรีภาพในการแต่งตัวหรือว่าออกมาแสดง ความสามารถหรือว่าสิ่งที่ตัวเองชอบกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องปกติไปแล้วครับส่วนคนที่ยังไม่กล้าหรือว่ายังไม่เปิดใจลองมาดูก็ลองมาดูได้ครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ตอนนี้มันเป็นเรื่องปกติหมดแล้วครับ
อือฮึ
โอเนี่ยจะมาเป็นปีที่ 2 แล้วแต่เราชาว GMMTV นะคะ ก็มาเป็นปีที่ 2 เหมือนกัน แต่น้องๆ หลายคนเพิ่งมาเป็นปีแรกก็ดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสียงแห่งความหลากหลายนี้นะคะ ใน Pride Parade ในปี 2025 นี้นะคะ
ครับผม ก็ดีใจมากครับ วันนี้ก็เรียกว่าเราพาน้องๆมาเป็นตัวแทนของบริษัท GMMTV นะครับ ก็ ปีนี้จริงๆธีมมันจะเป็นเรื่องคือเรื่องของความสร้างสรรค์นะครับ Power of Creation นั่นเองนะครับ ก็จริงบริษัทเราเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ผลิตสื่อที่มันสร้างสรรค์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราก็เชื่อในเรื่องของความเท่าเทียม แล้วก็พลังของ ทุกๆคนนะครับผมพลังของ Pride LGBTQIA+ ทุกๆคนเลยนะครับ ว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสร้างสรรค์ให้กับโลกใบนี้ครับ
ค่ะคือเรารู้สึกว่า ความที่การมีที่เรามีจัดงานใหญ่ ๆ แบบนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รับการเปิดรับแล้วก็มองเห็นแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนได้มีส่วนร่วมที่จะทำให้เสียงเนี้ย ดังออกไปในระดับ global นะคะไม่ใช่แค่ประเทศเราประเทศเดียวเท่านั้นนะคะเพราะเราก็คาดหวังว่าในอนาคตเราก็จะเป็น hub ระดับ global เช่นกันของงาน LGBTQ+ นะคะ
ยิ่งใหญ่มากครับทีมงานก็อย่างที่บอกนะครับเป็นเรื่องของความสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็เราก็อยากจะผลักดันประเทศไทยนะครับให้เป็นศูนย์กลางความสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็เป็นศูนย์กลางของ Pride Destination นะครับให้กับคนทั่วโลกนะครับ อยากจะเป็น Friendly Destination ให้กับคนทั่วโลกได้มาเที่ยวเมืองไทยกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ดีใจมากเห็นความยิ่งใหญ่แล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าปีที่แล้วอีกนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะเห็นขบวนพาเหรดจากทุกๆภาคส่วนนะครับทั้งที่เป็นภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนด้วยนะที่เป็นเขาเรียกว่าทวิภาคีเลยกว่านะครับมาร่วมใจกันจัดงานนี้ก็คือเรียกว่าวันนี้ยิ่งใหญ่มากกว่า 100 องค์กร เราได้เห็นพาเหรดที่สวยงามมากๆแน่นอนเลยครับ
สุดท้ายเราอยากรถ
ค่ะ
รถที่ GMMTV ปีนี้มาในสีสันหรือมาในธีมอะไรครับ
ใช่ค่ะก็จะเป็นธีมสีสันเหมือนอย่างที่เลโอบอกบริษัทเราเป็นบริษัทเนาะครีเอทีฟเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีความทั้งสีสันแล้วก็คอนเทนต์ครีเอทีฟมาฝากทุกๆคนเช่นกันรวมทั้งน้องๆ ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ที่มาเป็นตัวแทนจริงๆแล้วเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นยังมีน้องๆอีกหลายคนที่อยากมาร่วมกันแต่ว่าวันนี้เราส่งตัวแทนมาเท่าที่ยืนบนรถได้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะล้นเกินไปนะคะ
ในนามจิมมี่โอมจากค่ายดูมันดีนะครับ วันนี้ก็มาร่วมงาน Pride Parade
อืม
เป็นครั้งแรกในฐานะคู่นะครับผม
ครับ อืม
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆด้วยที่จะได้แบบเป็นตัวแทนนะครับของ
อืม ทางดูมันดิแล้วกันใช่ครับ
ทางดูมันดีด้วยนะครับผมในการที่จะ
อืม
เผยแพร่ความหลากหลายทางเพศออกไปในสู่สังคมนะครับผมเป็นตัวแทนที่จะนำเสนอ
อืม
สเปกตรัมของความรักนะครับว่ามันมีมากหน้าหลายตาแล้วก็
มีมากหน้าหลายตาแล้วก็ไม่มีกรอบเนาะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมไม่มีกรอบ
อืม ใช่ครับ
แล้วคุณจิมมี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
อย่ามองช้อนผมอย่างนั้น
<chuckles>
<laughs>
เอ๊ะทำไมเหรอ
ครับก็จริงๆอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยครับที่ว่าได้มาร่วมขบวนพาเหรดที่จริงๆเราเห็นมาหลายๆปีแล้วแหละอันนี้เป็นโอกาสแรกเป็นเพิ่งมีโอกาสได้มาร่วมงานก็
อืม ครับผม
ผมรู้สึกว่าคนเยอะมากเลยแล้วก็เรารู้สึกว่า เราเหมือนพวกเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันอะในการที่จะมาอยู่ที่งานเนี้ยครับแล้วก็ทุกคนดูแบบว่า
อืม
ดูพร้อมเปิดรับ ความแตกต่างแล้วก็พร้อมที่จะให้ทุกคนได้เป็นตัวเองจริงๆอะครับวันนี้ดูจากสภาพงานแล้ววันนี้น่าจะสนุกเหมือนกันครับผมโอ้ยผมว่าผมเตรียมตัวง่ายมากกับงานนี้ก็คือ
ครับ <chuckles>
การเป็นตัวเองครับ ใช่ไหมเพราะว่าเรารู้สึกว่า
ครับผม
สุดท้ายแล้วงานนี้ อยากให้ทุกคนได้เป็นตัวเองแบบว่า ด้วยความสะดวกสบายของตัวเองอะครับแล้วก็ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะผมก็เลยรู้สึกว่าอยากรู้ว่างานเนี้ยจะเชิดชูความเป็นตัวเองของแต่ละคนได้ขนาดไหนเหมือนกันผมก็เลยเป็นตัวเองมาจริงๆครับอืม
อืม <chuckles> อันนี้มาเป็นตัวเองนะครับผม
ใช่ครับ
ก็สำหรับโอมเตรียมตัวโอมไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยครับรู้สึกว่าแค่มาเป็นตัวเอง
อืม
ได้เผยแพร่ในสิ่งที่เป็นตัวเองแล้วก็เป็นตัวเองให้ดีที่สุดแค่นี้ก็พอแล้วครับแต่ว่าจริงๆอันเนี้ยเป็นการมา Pride ครั้งที่2ของโอมแล้วนะครับผม
อืม
เมื่อ2ปีที่แล้วโอมก็มางาน Pride ที่นี่เหมือนกัน
อืม อืม
ใช่แต่ว่าตอนนั้นอะมาเองแบบไม่ได้มากับ
มาร่วมงานเลย
แต่ว่าวันเนี้ยเขาได้รับ
อืม
เราได้รับเชิญมา
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยครับ
เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว